รายการเสาวลักษณ์กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมจะจะขอแนะนำนะคะ รายการหรือช่องอีกช่องหนึ่งของดิฉันนะคะ ชื่อว่าเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ มีจะมีคลิปหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือว่า มีผู้มีบุญบารมีท่านหนึ่งนะคะ ท่าน ถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นลอตเตอรี่จำนวน สิบเก้า ใบ เป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทกว่าท่านจะมาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้มากขนาดนี้นะคะ ท่านต้องทนทุกข์ทรมานตั้งสองปีกว่า คุณผู้ชมอยากทราบว่าทนทุกข์ทรมานเพราะอะไร แล้วมีโชคเพราะอะไร ก็เข้าไปชมได้นะคะ ที่รายการหรือช่องเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็คือ เป็นขนมหวานข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ตอนนี้ลำไยก็ถูกมากเลยนะคะ โลหนึ่งก็ประมาณ แล้วแต่นะ บางที่ก็ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ถึงหกสิบนะคะ อ่า เราก็ไปซื้อมาครึ่งโลก็ลองมาชิมอยู่หลายลูกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกลางเก่ากลางใหม่นะคะ ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มี ใบเตยนะคะ ห้าใบค่ะ ห้าใบ แล้วก็หัวกะทิที่เป็นกล่องนะคะ ใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำ น้ำอีกประมาณ ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำอันนี้ก็ประมาณร้อยมิลลิลิตร เพื่อจะผสมกับ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำ น้ำเปล่านี่ใช้ประมาณ สองพัน มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชม ข้าวเหนียวนี้เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างหลายน้ำมากเลยค่ะ จนกระทั่งว่าน้ำในนี้จะเริ่มใสแล้วไม่ขุ่น แล้วเราก็แช่ไว้นะคะ ประมาณ แช่ห้าชั่วโมงกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอา ข้าวเหนียวนี่ไปเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เตรียมไปต้ม ไปต้มใส่อันนี้นะคะ ต้มใส่น้ำในหม้อ เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อให้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ลำไยนะคะ คุณผู้ชม ลำไยนี่นะคะ ถ้าเราแกะอย่างนี้จะดูสวยนะคะเนี่ย พอดีเราก็ต้องแกะเตรียมเอาไว้นะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เวลาเราแกะเนื้อลำไยนะคะ ถ้าทำแบบนี้จะน่ารับประทานมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ให้ทั้งลูกเลยค่ะ ปกติเวลาเราซื้อค่ะ ซื้อไปซื้อที่อื่นมาทานเนี่ยเขาจะ ไม่ลูกลูกลำไยจะไม่ค่อยเนื้อไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ มันจะน่ารับประทานกว่ากันเยอะเลย ถ้าทำขายทำแบบนี้ได้นะคะ น่าจะขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะเราก็จะเอาใบเตยนะคะ ห้าใบมัดก่อนค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาข้าวค่ะ น้ำกำลังเดือดเลยนะคะ ข้าวเหนียวที่เราเอาเทน้ำออกแล้วเอามาใส่ พอน้ำก็จะเดือดเราก็ค่อยทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้ข้าวติดหม้อถ้าเราใส่ตั้งแต่ตอนข้าวที่ยังไม่เดือด ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะคะ ปานกลาง ตอนนี้ข้าวอยู่ประมาณนี้แล้วนะคะเนี่ย รอให้เขาบานกว่านี้หน่อยนึง เราก็จะได้เอาใบเตยออกนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม วางมือไม่ได้เลยนะคะ ต้องคนอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าเราวางมือจากตรงนี้นะคะ ไม่ไม่คน เดี๋ยวข้าวจะติดหม้อไหม้แล้วไม่ไม่หอมจะกลายเป็นได้กลิ่นเหม็นไหม้หม้อแทนนะคะ ตอนนี้พอเขาเดือดมากๆแล้วเริ่มข้นแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็หรี่ไฟลงเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องให้ไฟแรงแล้วค่ะ เพราะเราจะเอาใบเตยออกนะคะ ตอนนี้พอเขาข้าวเขาเริ่มบานเริ่มจะสุกแล้วนะคุณผู้ชมเราก็หรี่ไฟน้อยนิดเดียวค่ะไม่เอาไฟแรงนะคะ หรี่ไฟนิดเดียวแล้วก็ความข้นก็ใกล้แล้วนะคะ พอถึงตอนนี้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เอาลำไยใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชม อ่า ข้าวยังไม่ค่อยดูบานเท่าไหร่ดิฉันก็เลยใส่น้ำเพิ่มไปอีก เอ่อที่ตักมาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยตักประมาณนี้ประมาณร้อยมิลลิลิตรนะคะสามรอบก็คือสามร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปเพิ่มเพราะว่ากลัวจะข้นเกินไป ต้องรอสักครู่หนึ่งให้เขา ข้นกว่านี้แล้วก็เม็ดจะเม็ดจะบานกว่านี้อีก ตอนนี้เราก็มาทำกะทิต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงตอนที่เราจะทำกะทิที่สำหรับโรยหน้าของหวานแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกะทิกล่องนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบนะคะ เราก็มาเพิ่มน้ำอีกประมาณ ร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพราะว่าของเขาเข้มข้นมาก เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยค่ะ เอาแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าประมาณ ประมาณช้อนกว่าๆ ช้อนพูนๆ ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ ผสมลงไป ลองใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งดูก่อนนะคะ ดูให้น้ำเขาข้นๆ ค่อยเทนะคะ วันนี้ออกมาทำนอกบ้านนะคุณผู้ชม ในครัวแบบร้อนมากๆเลย ก็จะใช้ได้แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยลองดูก่อนนะคะคุณผู้ชมให้รสเค็มนิดหน่อยค่ะ อย่าเค็มเยอะนะคะ ลองชิมดู เพื่อสุขภาพก็ไม่ต้องให้เค็มเยอะ ใส่นิดนึงนะคะ ให้มีความหนืดความข้นนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ให้เทออกมาแล้วมีความหนืดอย่างนี้นะคะเนี่ย มันก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สเลย ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม เนี่ย ลำไย เนื้อหนาๆลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย